ของสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวครับและวันนี้ โครงการนี้นะครับ ในช่วงนี้ เราเห็นได้ว่าบ้านเมืองได้เลือกตั้ง ความขัดแย้งสัตว์ครั้งสัตว์โคนกันสัตว์โน้นสัตว์นี้กันจนทั้งไม่รู้ประชาชนจะเชื่อใคร นะครับ มึนหมดแล้วเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ ที่มาแถลงข่าวโครงการนี้ต้องการให้ประชาชนมีความสุขกายสบายใจ เที่ยวอย่างมีความสุขเที่ยวด้วยทำบุญด้วย เพราะว่าหาดใหญ่นั้นเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม ทุกสังคมทุกชนชั้นและก็ทุกศาสนาอยู่กันได้อย่างมีความสุข นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์เป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ บ้านเดิมท่านก็อยู่ที่นี่บ้านเกิดอยู่นี่เหมือนกับผมเหมือนกับหลายๆคนที่นี่เหมือนกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาบ้านท่านก็อยู่ที่นี่ เราต้องมาช่วยกันพัฒนาบ้านเกิดให้เจริญรุ่งเรือง ต่อไปเหมือนกับยุคก่อนโควิดนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติหลายคนอยากถ่ายรูปกับอาจารย์เป็นหนึ่งว่า ถ่ายเสร็จนะครับอย่าลืมมาไว้เป็นที่ระลึกแล้วมาด้วยในวันจัดงาน 17-18 นะครับก็ชวนพี่น้องมากันเยอะๆแล้วก็ฝากสื่อประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับว่างานนี้ มีความปลอดภัยแน่นอนผมได้คุยกับแม่ทัพได้คุยกับผู้บัญชาการตำรวจผู้ว่า แล้วก็ความสะดวกปลอดภัยในด่านตม.ต่างๆผมได้ประสานไปหมดแล้วผมขอเปิดการแถลงข่าวการจัดงานท่องเที่ยวสายมูหาดใหญ่มูเตลูในวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับท่านพลตำรวจโทสาคร ทองมุณีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับลำดับต่อไปนะครับภาพรวมของการจัดงานในครั้งเป็นผู้นำเสนอข้อมูลในช่วงเวลานี้ครับขอเชิญครับ
เรียนท่านนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พลตำรวจโทสาคร ทองมุณี ท่านรองนายก ท่านปลัดเทศบาล คณะผู้บริหารเทศบาลทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ สมาคมชาวเหนืออีสานจังหวัดสงขลาได้รับเกียรติอย่างสูงสุดจากเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้รับงบ อุดหนุนเพื่อจัดงาน ท่องเที่ยวสายใหม่ท่องเที่ยวสายมู นะครับ ใน อดีต เราจะได้ยินว่าท่องเที่ยวสายบุญนะครับแต่ในโลกโลกาวิวัฒน์ในโลกยุคใหม่ เราจะได้ยินได้พูดคำว่าท่องเที่ยวสายมูนะครับ ซึ่งกำหนดการจัดงานของเรานั้นนะครับวันที่ 17-18 มีนาคม ที่จะถึงนี้นะครับ ท่องเที่ยวสายมูในหาดใหญ่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ มีกี่ที่ กี่แห่งและก็สถานที่ท่องเที่ยว จุดสำคัญในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ และคำว่ามูเตลูที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมขออนุญาต อาจารย์เป็นหนึ่งช่วยขยายความแล้วตอนสุดท้าย ผม จะได้มาสรุปในกิจกรรมวันที่ 17-18 ทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรบ้างขออนุญาตอาจารย์เป็นหนึ่งครับ
โอเคนะคะก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึงค่ะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะคือก่อนที่มาคำว่ามูเตลูเนี่ยอาจารย์ต้องขออนุญาตคือเนื่องจากประทับใจทางท่านที่พูดอยู่คำหนึ่งจริงเป็นความตั้งใจของตัวเองนะคะเนื่องจากว่าอาจารย์เคยเกริ่นเมื่อนานมาแล้วว่าในฐานะลูกหลานชาวหาดใหญ่อาจารย์เกิดที่นี่ เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมา ทำอะไรก็ได้ในฐานะที่เราไปมีชื่อเสียงในกรุงเทพอยากจะมาช่วยเหลือหาดใหญ่ในแง่มุมต่างๆหรือว่ามีความรู้สึกให้เราได้กลับมาตอบแทนบ้านเกิดอะแต่ที่ผ่านมาต้องบอกเราไปทั่วประเทศมาแล้วแต่หาดใหญ่ยังไม่เคยมีโอกาสได้มา แล้วมีโอกาสวันหนึ่งก็มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านอยู่ครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราอยากทำในชีวิตเนี่ยนอกเหนือจากนี้เราผ่านมาหมดแล้วสิ่งที่เราอยากทำคือ เราอยากจะมีโอกาสได้กลับมาตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่เราเกิดก็คืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา หลังจากนั้นได้รับการติดต่องานนี้ขึ้นมาอาจารย์เลยไม่หลังรอเคลียร์คิวทุกอย่างแล้วก็เราบอก